เอาอ่านก่อนอยู่
เดี๋ยวนี้ต้องถาม
โครงการนี้ใครคิดว่าอยากให้ทำมากที่สุดยกมือค่ะ
อันนี้ อ่านออกบ่ค่ะ อันนี้คือถนนที่ไปน้ำแม่สาครที่เป็นดินทรายหลายๆไหมค่ะ
น้อยๆ
อยู่นี่เขาเบิร์ดเพียงแต่ว่าสิมาจากล้มแล้วว่าให้ไหนเฮ็ดก้อนเฮ็ดหลังนะ อยู่นี่เขาเบิร์ด
ตั้งใจของเจ้าของ ของเจ้าของตั้งใจ ย่านที่แพ้
ก่อสร้างถนนคสลจากสวนพ่อธินกรดวงเข็มถึงถนนรอบหมู่บ้านหรือลงสีพ่อทินถึงรอบหมู่บ้านโครงการนี้ใครอยากให้ทำมากที่สุดใครยกมือค่ะ
อันนี้ซอยหน่อยเด้อค่ะซอยหน่อยลงสีลงไปเชื่อมกับถนนเส้นนั้นในเมื่อเขาว่าได้ถนนเส้นนี้ เส้นนี้เขาก็เฮ็ดพันใดเหรอได้ก็ได้หน่อยๆค่ะได้เงินหน่อยนะ
ต่อไปนะคะถนนหินคลุกสามแยกสวนนายหนูถึงนาพ่อสวิต
เอาผู้ใดสิเลี้ยงขนมเส้นมาเนาะ เอายกไว้เพื่อนนับก่อนเด้อค่ะ
ว่านับดอกเขียนว่าหลายคักแล้วเนอะ ว่านับดอกเขียนว่าหลายคักแล้วเนอะหลายคักแล้วเนอะ หลายคักคัก
อันนี้ละแม่อยากฟังยืนเพิ่นว่า
เมื่อต้องนับเดี๋ยวเนอะบอกว่าหลายคักคักเป็นโครงการที่1ปี68นะคะเนาะโครงการต่อไป สะพานคสะพานคอนกรีต โครงการเมื่อกี้นะคะถนนหินคลุกจากสามแยกสวนนายหนูถึงนาพ่อสมิธเป็นโครงการที่1ปี68แล้วค่ะพอตอนนี้เขาประชาคมหาโครงการประจำปี68 6970พอปี67มันไม่อยู่แล้วเขาก็ต้องบอกถึงนะคะ โครงการต่อไปโครงการสุดท้ายนะคะ ก่อสร้างสะพานคอนกรีตข้ามช่วงนานางส่งไปโคกหนองปลาเข็งนะคะโครงการที่อยากให้ทำมากที่สุดยกมือค่ะ โอ้ อันนี้จะเป็นโครงการที่2ซะแล้วเนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออธิบายก่อนเด้อ ระวังเฮ็ดถนนดินรอบกุดพงโพด กับเพชรคอนกรีตสะพานคอนกรีตมู่เจ้าเสียอันใดก้อนกันค่ะ พวกเจ้าต้องฟังโจทย์ให้แตกเด้ถ้ายกไปแล้วเปลี่ยนบ่ได้เด้ เอาสิเว้าให้เข้าใจง่ายๆเนาะอันถ้าเขาเอาปี68เอาก็เป็นคนมักไหมเถอะบัดนี้ฮอดสองอัน ถ้าปี68เนาะค่ะ อันนี้หินคุกไปนานพอสวิตนี่เป็นลำดับที่หนึ่ง ถ้าลำดับที่สองสิขอเป็นถนนดินรอบกุดพงโพดโอเคบ่ค่ะ ยกมือขึ้น เอาปี68เป็นว่าได้ สามโครงการแล้วเนาะบัดนี้ปี69
ปีหก ปี68โครงการที่สามโครงการไหนคอสลอแต่สะพานคอสลอแต่ เอาสะพาน
ถ้าน้ำมาพัดไปก็ได้เฮ็ดไว้อยู่ เจ้าก็รุ่นให้มันมาติล่ะ มันเป็นถนนคือกันกับช่วงของพญทินไหมค่ะ มันเป็นถนนน้อยรอให้ถนนใหญ่จบก่อนเนาะฮะ มันพ่วงบ่ได้เพราะว่าเส้นมันไปยังสั้นยังสั้นค่ะ อันนี้คือซอยแยกเข้าไป มันเป็นถนนเส้นนี้คือกันเนี่ยเอาเข้าไว้ว่า มันสิเป็นลักษณะถนนตัวกัน
ผู้นำเพิ่นกติเข้ามาร่วมประชุมหรือว่าโครงการเร่งด่วนเพิ่นก็จะดึงเข้ามาเลย นะครับเนาะให้พี่น้องได้เข้าใจ
ทวนก่อนทวนก่อน
เอาเนาะค่ะสิทวนโครงการให้ฟังเนาะค่ะ ปี67เฮาบ่เว้าถึงนะคะเฮาสิเว้าถึงปี68โครงการแรกก็สิเป็นหินคุกเนาะค่ะจากนาพ่อหนูถึงนาพ่อสุวิทย์เนาะค่ะโครงการที่สองก็สร้างถนนเฮ็ดถนนดินรอบกุดทงโพดเนาะค่ะโครงการที่สามก็คือก่อสร้างสะพานคอนกรีตเนาะค่ะอันนี้คือปี68ต่อไปปี69เนาะค่ะ 3 4โอ้ปี 69สิเริ่มจากเขตถนนคอนกรีต สายกฐินรอบนอกนะคะเป็นโครงการที่หนึ่ง สี่ แล้วก็ ได้ว่าถนนดินมันอันเนี้ย นี่มันสิอยู่ ที่จริงนะพอสว่างอันนี้
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกับหมู่ที่สำราญเฮาเด้อเพราะว่ามีการประชาคมจังซี่มันจะเป็นผลดีกับซุมเฮาเลยเนาะ บ่แม่นว่าเป็นนายกแล้วนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ ให้สอบตให้ผู้ใหญ่บ้านไปบอกว่าอันนู้นอันนี้อันนี้มันบ่ถูกใจทุกคนอันนี้ทุกคนมาเห็นมาหูนำกันว่าโครงการไหนเสียงอันไหนมันหลายก็มาหูนำกันบ่ได้คุ้มถุงชนบ่ได้เซ็นบ่ได้ใช้เซ็นมาเถอะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละมันดีกับอันนี้อย่างหนึ่งมีกับปกติบ่ออกมาประชาคมก็ได้เพราะว่าแผน5 ปี เขาเห็นไปแล้ว2 ปีเหลือ3 ปีก็เอาในแผนแต่ว่าผมว่าบ่เอาออกมาใหม่เพื่อว่าอีก3 ปีอันปีสุดท้ายอาจจะสำคัญกว่าเขาก็จะได้มาจัดความสำคัญกันใหม่อีกทีหนึ่งครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับมีอาหารอยู่เด้นะอาหารมาจากมาต่อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ